สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว สูตรเม็ดเดียวแล้วก็เลขวิน วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนสาม ปีหกแปดนะครับผม ก็มาเริ่มกันเลยครับผม ฮานอยนะครับ สามฮานอย สูตรเม็ดเดียวสามฮานอยวันนี้ก็ วันนี้ก็ขอให้มี ห้ามาเนาะ ขอให้มีห้ามา ก็จะมี ห้าสอง ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ห้า แปด ห้าหกแล้วก็ห้าสี่ ไม่มีแต่ห้าสาม กับห้าห้า รอบที่เนี่ยนะครับก็จะเป็นพิเศษแล้วก็ปกติ ตัวเน้นก็จะมีห้าหนึ่ง ตัวเน้นนะครับห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ แล้วก็ห้าสองนะครับผม ฮานอยนะครับสูตรเม็ดเดียวก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็น เลขวินนะครับผม เลขวินมาเริ่มจาก เฉพาะกิจเนาะ เฉพาะกิจนะครับก็จะมี หนึ่ง หก เก้า เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ ไม่ดีกว่า หนึ่งหกเก้าเจ็ดสองสี่ ห้าเนาะ เอาห้าดีกว่า ต่อไปก็จะเป็นพิเศษ พิเศษนะครับ ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์เก้า หนึ่ง หกสี่ ห้าเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งหกสี่ต่อไปก็จะเป็นปกติ ปกตินะครับห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่งเก้าสอง สาม สี่ ต่อไปก็จะเป็น วี ไอ พี ก็จะมีห้า ศูนย์เก้าสอง ห้าศูนย์เก้าสอง หก สี่ สาม ห้าศูนย์เก้าสองหกสี่สาม ตัวเด่นๆนะครับเฉพาะกิจก็จะมีเก้า หนึ่ง เก้า หนึ่งแล้วก็หก ปกติพิเศษนะครับมีห้า มีเจ็ดแล้วก็มีเก้า ปกติก็ห้าเจ็ดเก้า วี ไอ พี ห้าศูนย์เก้า ก็มีเท่านี้ครับผม วิธีการเล่นนะครับก็เอาตัวเลขทั้งเจ็ดตัวนี้มาจับวินกันนะ ได้ทั้งหมดสี่สิบสองหางนะเอาไปจับบนหรือว่าล่างนะ ถ้าจะเล่นบนถ้าจะตามบนนะก็บนมาเลยนะครับผมนะถ้าถ้าจะเล่นล่างก็ให้ล่างมาเลยนะครับนะเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ